ก็สิประมาณนี้นะครับ ของช่างสิทธิ์นะครับ จบที่ช่างสิทธิ์นะครับ สร้างสิทธิ์นะครับนี่ อ่ามูเล่ล่องคู่นะครับมา เดี๋ยวเรามาใส่เบิง มูเล่ล่องคู่นะครับนี่ ถอดน็อตครับผม ตัวนี้ก็สิถอดยากจักหน่อยครับใส่ตัวดูดครับผมตัวนี้ อ่า ราง ปึ๊บ อันนี้จะเป็นตัวรางครับนี่ ประมาณนี้ โอเค โอเค อ่า ใส่แหวน ประมาณนี้ครับปึ๊บ อ่า พอดีนะครับ ใส่แล้วก็สิประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ อ่าเป็นโมเล่ตัวบน นี่ สิประมาณนี้ อ่า จบที่สร้างสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวสิขึ้นอ่า เฟซบุ๊ก เพิ่นไว้ให้อ๋อโทษทีครับ ใส่ผิดทาง อึ๊บ อึ๊บอ่ะ โอเคนี่ เป็นชาร์จบ่นี่ โอเค อ่ะปึ๊บ เปลี่ยนสปริง อ่า ปึ๊บ อันนี้ครับ ใส่ผ้านะครับใส่ล้องมือก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ บี สี่ห้า นะครับ บี สี่ห้า ประมาณนี้เลยเบนโด โอเค เดี๋ยวสิเปลี่ยนเส้นใหม่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเส้นใหม่ให้เบิ่งก่อน ตัวนี้ จบที่ช่างสิทธิ์นะครับ โอ้ตึง ดึงจับ บ่หัวผมใส่ถือบ่ ใส่ได้ก่อน อึ๊บ ประมาณนี้ โอเค สวย อันนี้ก็เป็นสายพานใหม่นะครับอันนี้เป็นสายพานเก่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่นะครับทั้งสอง โอเคประมาณนี้สวย โอเคประมาณนี้ ใส่กะบ่ถึง บ่ถึงหานาทีนะครับจากวิดีโอ ใส่บ่ถึงหานาทีครับผมประมาณนี้ โอเคพร้อมใส่งานครับผม มา พร้อมใส่งานเลยประมาณนี้ ลูกเตะปกตินะครับนี่ อ่าสวย นี่เป็นสายพานเก่านะครับอ่าโทษทีครับผมนี่เป็นสายพานเก่านี่เป็นสายพานใหม่เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ อ่า สายพานเก่าสียาแดงหน่อย โอเคครับ รวมๆกัน พอดีครับ ประมาณนี้โอเคครับผมขอบคุณครับ